ผม นายสือกรีเตะเลขาธิการสมาพันธ์นักศึกษาจังหวัดยะลา ในนามเครือข่ายประชาสังคมคัดค้านพรกฉุกเฉิน ขอประณามเจ้าหน้าที่ทหารกระทำการชู้สาวในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ สืบเนื่องจากสถานการณ์ความรุนแรง และความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่รัฐบาลและกองทัพ ยังไม่สามารถแก้ไขเยียวยาสถานการณ์ได้ โดยที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ละเมิดคุกคามทำลายสิทธิมนุษยชน และปัญหาความไม่เป็นธรรม ซึ่งปัจจุบันปัญหาเหล่านั้นมันลามไปถึงปัญหาสังคมวิถีชีวิตศาสนาโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มีทหารเกณฑ์ก่อปัญหาเรื่องชู้สาว กับหญิงสาวมุสลิม ที่ผ่านมาล่าสุด ทหารเกณฑ์จากกองทัพภาคที่2จำนวน2นายประจำฐานปฏิบัติการ ร้อยรอ1333/1ที่บริเวณ องค์การบริหารส่วนตำบลระแวงอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีกำลังพล30นายปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน จนกระทั่งเกิดเหตุทหารเกณฑ์กระทำการละเมิดทางเพศ สาวมุสลิมในพื้นที่ที่มีอายุเพียงแค่16ปี จากนั้นเพื่อนทหารดังกล่าวได้ถ่ายทำเป็นวิดีโอคลิป และเผยแพร่ทางโทรศัพท์สร้างความอับอาย ให้กับสาวผู้เสียหายและครอบครัว จากนั้น ประชาชน ในพื้นที่ ต่างไม่พอใจกับการกระทำของทหารดังกล่าว เครือข่ายประชาสังคมคัดค้านพรกฉุกเฉิน ขอประณามการกระทำในครั้งนี้ เพราะเป็นการกระทำที่นำไปสู่ความแตกร้าวในสังคม และสร้างความไม่เข้าใจระหว่างประชาชนในพื้นที่กับกองทัพ ที่ดูแลรักษาความปลอดภัย และสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้จากข้อมูล พบว่าตั้งแต่ปี 2547 ถึงปัจจุบันปัญหาชู้สาวที่เกิดขึ้นจำนวนมากส่วนหนึ่งเกิดความชอบพอกัน และส่วนหนึ่งมีการตกลงเลี้ยงดูมีการสู่ขอและนำผู้หญิงชายแดนใต้กลับไปอยู่ในภาคต่างๆตามภูมิลำเนาของทหารเหล่านั้นแต่ปัญหาที่ตามมาคือ วัฒนธรรมวิถีชีวิตที่แตกต่างกันทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นต้องกลับมาอาศัยอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จนขณะนี้มีหญิงม่ายที่เกิดจากการทอดทิ้งและไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับสามีตามภูมิภาค ซึ่งพันเอกกร เนียมรินผู้อำนวยการกองงานมวลชนและกิจการพิเศษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้า ได้อภิปรายในเวทีสมัชชาปฏิรูปชายแดนใต้ครั้งที่ 1 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กล่าวว่า ปัจจุบันมีหญิงสาวที่หนีตามทหาร เจ้าหน้าที่ทหารไปอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ และกลับมาชายแดนใต้ในสภาพหญิงม่าย มีจำนวนมากกว่า 1,000 คน